เราจะออกเดินทางไปซื้อยาดมกันก่อนนะครับไปค่ะ เดินทางไปซื้อยาดม อันนี้จะไม่เร่งนะคะเพราะกูเร่ง speed ไม่เป็นนะคะทุกคน ร้านยาเนานะเฮ้ย ปิดแล้วหรือเปล่าวะ อืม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  อืม อืมอืม เดี๋ยวตัดภาพไปตอนถึงเลยแล้วกัน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนถึงนะครับ แล้วนะครับเนี่ยยาดมโอเคไป เราอาจจะไม่เห็นชัดนะคะเพราะถ่ายคลิปอยู่ นี่นะคะมัน กลับตอนเย็นโอ้ยเร็วเร็วเร็วจัดเลย สัตว์เอ้ยเร็วมาก มันก็ซอยยา ครับเจอ เปิดคลิปมาหนึ่งนาทีแล้ว เงินหล่นเนี่ย นี่นะครับเราได้มาถึงสวนนงนุชเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ถ่ายรูปกันเถอะ ถ่ายรูปนะครับเรา ถ่ายรูป เราถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับทุกคน เราก็ ไหน เฮ้ยมึงเดินมาเป็นแถวน้อย ไปตัดภาพไปตอนเสร็จเลยประกัน ไดโนเสาร์ด้วย โอเค แล้วก็ตอนนี้คือเราอยู่ในสวนนงนุชนะครับจุดที่น่าจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ เออทางเข้าโอ้โห จะไปไหนเอ๊ะ พอแค่นี้ครับทุกคนอยู่ถ่ายแป๊บนึง แป๊บเดียวนี่ อันนี้ก็มัน แล้วก็ อันนี้ อุ้ยมีเชฟกระทะเหล็กด้วย มีออนเซ็นด้วย ออนเซ็น โอ้โห ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่าได้สัมผัสกับธรรมชาติ ไม่ได้ให้เลย มีผู้หญิงสองคนนะครับกำลังถ่ายรูปอยู่ ไม่ ไม่ เอ้า กูถ่ายกูคุย หลังจากนี้จะเป็นคลิปแบบ เป็นรูปแล้วนะครับทุกคนจบแล้วนะครับคือแบบวิดีโอ ขอจบคลิปตรงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็มีอะไรอีกเยอะ ผมต้องการเข้าฐานแล้วก็อะไรนะครับบ๊ายบาย
เปียกแล้วอ่ะ จะเลี้ยงใช่ไหม
เชิญเลยครับน้องๆครับยินดีต้อนรับที่มากนะครับเชิญครับ เข้ามานั่งเลยนะครับผมมีพัดลมล้อมรอบหมดนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวครับรอนิดนึงนะครับยินดีต้อนรับครับ
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลค์เวย์ที่มีท้องทะเล